สวัสดีครับ ผมลุงศักดิ์ครับ วันนี้หิวข้าวมาก อาหารมื้อเช้า ไม่มีอะไรที่จะกินได้ ของเรานี่ง่ายๆ เลยนะ อันดับแรกไข่ดาว ไข่ดาวอย่างเดียวแม่งก็จืดชืดเว้ย แต่ได้ของดีมา ของดีมา อันนี้นะ คือหอยดอง หอยดองของดีจังหวัดสุราษฎร์ อันนี้เป็นหอยแครงดองซีอิ๊วของอะไรวะ ยูริฟาร์ม อันนี้นะ ถ้าอยากจะกินด้วยอะสิ เห็นกินแล้วอร่อยใช่ไหม แต่กูยังไม่ได้กิน เปิดก่อน ปั๊บ โอ้โห แพ็คกิ้งก็ดีนะเว้ย เปิดก็ง่าย กระป๋องนี่กำลังดี จับมือได้ไม่ร่วงไม่หลุด เดี๋ยว ครับ อันนี้ดูก็รู้นะว่าเขาทำมาอย่างสะอาด อื้อหือ ซีอิ๊วอร่อยเว้ย เดี๋ยว หอย ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้โห เปลือกหอยนี่สะอาดมากๆ เลยนะ เขาล้างทำอะไรอย่างดี อื้อหือ รสชาติซีอิ๊วนี่กำลังดีนะ แบบมีความหอมของซีอิ๊วแล้วก็ความสดของหอย กลิ่นหอยแบบไม่ใช่แบบเหม็นตุๆ นะ กลิ่นหอยแบบสดชื่น เคยรู้ไหม หอยกลิ่นสดชื่นเป็นยังไง เนี่ย อยากรู้นะ ลุงมีปักตะกร้าไว้แล้ว ของดีจังหวัดสุราษฎร์ เดี๋ยวจะมีของโอท็อปของวิสาหกิจชุมชนของสุราษฎร์หลายๆ อันหลายๆ ที่มาแนะนำกัน ช่วยอุดหนุนวิสาหกิจชุมชนของคนสุราษฎร์นะครับผม คิดใหญ่ทำเป็น เหม็นทุกโครงการ สลัดเน่า